Audio Jungle.
โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่แปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดินดำ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สิบเก้า ตารางวา เขตพื้นที่บริการบ้านดินดำหมู่ที่ หนึ่ง และหมู่ที่ เจ็ด บ้านวังชัยหมู่ที่ ห้า ปัจจุบันมีดร.ณภพน้ำใจดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน มีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน วิสัยทัศน์ในการพัฒนา ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง เสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ส่งเสริมให้นักเรียนและครู และสถานศึกษาได้รับความปลอดภัย จากภัยพิบัติภัยคุกคามทุกรูปแบบเพื่อรองรับวิถีชีวิตใหม่ สาม พัฒนานักเรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี และมีคุณภาพตามมาตรฐานของหลักสูตร สี่ พัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและมีความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ห้า สร้างโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้นักเรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม หก พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ เจ็ด พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน แปด พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา และจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยี ยึดหลักการมีส่วนร่วม เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนมีความรักในสถาบันของชาติ ยึดมั่นการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน สอดคล้องกับสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในอนาคต สาม นักเรียนมีความรู้ในทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีสมรรถนะที่เหมาะสมกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามช่วงวัย สี่ นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ สามารถปรับตัวได้และรองรับวิถีชีวิตใหม่ ห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ หก มีสื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เจ็ด สถานศึกษามีการจัดการศึกษาตามรูปแบบการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะและคุณภาพชีวิตที่ดี แปด สถานศึกษามีรูปแบบการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ มีการกำกับติดตามและประเมินผล มีระบบข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และการรายงานผลอย่างเป็นระบบ ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ กลยุทธ์ที่ สอง สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน กลยุทธ์ที่ สาม ยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลยุทธ์ที่ สี่ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษา คำขวัญของโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม ยึดมั่นจิตอาสา พลานามัยสมบูรณ์ ปรัชญาของโรงเรียน นะตะถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรมยึดมั่นจิตอาสา อัตลักษณ์ของนักเรียน ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม มารยาทงาม โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา ใช้รูปแบบการปฏิบัติงานนำชัย ทรี ดี โมเดล ในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ใช้กระบวนการ Active Learning ปลูกฝังคุณธรรมมีวินัยและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยยึดมั่นประชาธิปไตยเพื่อให้เกิดความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ใช้การวิจัยผสมผสานความคิดริเริ่ม และสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา ด้านกิจกรรมลูกเสือ ได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการเป็นพลเมืองดี โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชื่อนวัตกรรม วิถีจิตอาสา วิถีดินดำวังชัยวิทยา มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ โดยรูปแบบนำชัย ทรี ดี โมเดล ด้านผลงานดีเด่นและการพัฒนาและส่งเสริมลูกเสือให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ สพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่านเกณฑ์ประเมินผลและได้รับรางวัลโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลำดับที่สองของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ประเภทผู้เรียน ได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ชั้นที่ สาม จำนวน สิบสาม เหรียญ ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและการสะกดรอย ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทผู้สอน ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเน และการสะกดรอยระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทผู้บริหาร รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผู้บริหาร รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทผู้บริหารของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับเหรียญทอง โรงเรียนดินดำวังชัยวิทยา ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ด้วยกระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่นักเรียนต้องได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติ Active Learning ปลูกฝังคุณธรรม มีวินัยและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยยึดมั่นประชาธิปไตย เพื่อให้เกิดความรักชาติศาสน์กษัตริย์ ใช้การวิจัยผสมผสานความคิดริเริ่ม และการสร้างเครือข่าย เพื่อพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ขับเคลื่อนด้วยค่านิยมร่วม ก้าวไปพร้อมกัน แบ่งปันความรู้ มุ่งสู่ดาวดวงเดียวกัน